ปะพาเก็บแก้วมังกรเพื่อนๆแก้วมังกรงามๆเลยพี่น้อง ปะพาเก็บแก้วมังกรเพื่อนๆแก้วมังกรงามๆเลยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะคะ แก้วมังกร เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะชุดแรกของแก้วมังกรนะคะชุดแรก ไอพี่น้องก็สิประมาณสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ แต่นี่บ่ขายได้อค่ะสิกิน แต่ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะคะ แก้วมังกรเหลืออีกลูกหนึ่งอยู่นู่น สิฟันหยากๆหน่อยซับหมดเลยพี่น้อง เนื้อเป็นสีม่วง ขายกับอึดผู้สื่อได้พี่น้อง เก็บมาแป๊บเดียวก็หมด แต่พี่พ่อบอกขายเนาะค่ะ เดินค่ะเดินเดินกลับบ้าน ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดินไปพี่น้องก็สิประมาณสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ แต่นี่บ่ขายได้อค่ะสิกิน แต่ก็ ห้างามงามเลยพี่น้อง หกเจ็ดลูกเนาะ ขายกับอึดผู้สื่อได้พี่น้อง เก็บมาแป๊บเดียวก็หมด แต่พี่พ่อบอกขายเนาะค่ะ เดินค่ะเดินเดินกลับบ้าน เก็บไปเลยส่วนหนึ่งเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะทุกคน แก้วมังกรข้างในเป็นสี ม่วงนะคะทุกคนข้างในเป็นสีม่วง เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะชุดแรกของแก้วมังกรนะคะชุดแรก เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะชุดแรกของแก้วมังกรนะคะชุดแรก ก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละแต่ว่าเดินกลับบ้านเนาะ สองลูกสามลูกเพื่อนๆสี่ อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ ปะพาเก็บแก้วมังกรเพื่อนๆแก้วมังกรงามๆเลยพี่น้อง อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ นี่คือแก้วมังกรสีข้างในสีขาวนะคะที่เขียวๆอยู่ จะไปกรีดไปเอาอีกลูกหนึ่ง เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะชุดแรกของแก้วมังกรนะคะชุดแรก โยนตุ่มโหลดเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดินไปพี่น้องก็สิประมาณสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ แต่นี่บ่ขายได้อค่ะสิกิน แต่ก็ อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ เนื้อเป็นสีม่วง ธรรมชาติล้วนๆเนาะ ลูกก็สิบ่ใหญ่ปานใด เนื้อเป็นสีม่วง ไอ้พี่น้องก็สิประมาณสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ แต่นี่บ่ขายเด้อค่ะสิกิน แต่ก็ ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดิน อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดิน อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ นี่คือแก้วมังกรสีข้างในสีขาวนะคะที่เขียวๆอยู่ จะไปกรีดไปเอาอีกลูกหนึ่ง ธรรมชาติล้วนๆเนาะ ลูกก็สิบ่ใหญ่ปานใด ห้างามๆเลยพี่น้อง หกเจ็ดลูกเนาะ ลูกสวยเด้ สีชมพูองตรงเลยพี่น้อง อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ฟัง เนื้อเป็นสีม่วง ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดิน โยนตุ่มโน่นเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ใส่ปูนใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละแต่ว่าเดินกลับบ้านเนาะ สองลูกสามลูกเพื่อนๆสี่ นี่คือแก้วมังกรสีข้างในสีขาวนะคะที่เขียวๆอยู่ จะไปกรีดไปเอาอีกลูกหนึ่งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะคะ แก้วมังกร เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะชุดแรกของแก้วมังกรนะคะชุดแรก โยนตุ่มโน่นเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ใส่ปูนใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ลูกสวยเลย สีชมพูองตรงเลยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะคะ แก้วมังกรไอพี่น้องก็สิประมาณสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ ตอนนี้บ่ขายได้อค่ะสิกิน แต่ก็ ปะพาเก็บแก้วมังกรเพื่อนๆแก้วมังกรงามๆเลยพี่น้อง เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะทุกคน แก้วมังกรข้างในเป็นสี ม่วงนะคะทุกคนข้างในเป็นสีม่วงนะ เนื้อเป็นสีม่วง อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ ห้างามๆเลยพี่น้อง หกเจ็ดลูกเนาะ ขายกับบ่อึดผู้ซื้อเด้อพี่น้อง เก็บมาแป๊บเดียวก็หมด แต่พิมพรบ่ขายเนาะค่ะ เดินค่ะเดินเดินกลับบ้าน นี่คือแก้วมังกรสีข้างในสีขาวนะคะ ที่เขียวๆอยู่ จะไปกรีดไปเอาอีกลูกหนึ่ง อ้วนๆเลยพี่น้องอ้วนคือเจ้าของเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ นี่คือแก้วมังกรสีข้างในสีขาวนะคะ ที่เขียวๆอยู่ จะไปกรีดไปเอาอีกลูกหนึ่ง ให้น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องถ่ายบ่ได้ก็เลยมาถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ เขาถ่ายบ่เป็นพี่น้อง เนี่ยได้ตะกร้าหนึ่งแล้วก็เดิน เต็มตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะ ชุดแรกของแก้วมังกรนะคะ ชุดแรก เก็บไปเลยส่วนหนึ่งเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคน แก้วมังกรข้างในเป็นสี ม่วง